สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับแต่ผมต้องขอบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าที่หายไปเนี่ยก็คือผมไปแข่งบาสอยู่ที่พัทยาใช่ไหมแล้วก็เจออะไรหลายอย่างที่น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเอามาปรับใช้กับช่องนะครับแต่ว่าผมขออุบไว้ก่อนเพราะพ่อผมบอกว่าเวลามีโปรเจกต์อะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปบอกอย่าเพิ่งไปพูดประกาศให้คนอื่นทำเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาลอกเราหรือไม่ก็เวลาเราทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาสมน้ำหน้าเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขออุบไว้ก่อนแต่ว่าผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าเดี๋ยวภายในเดือนหน้าหรือว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงของช่อง ซึ่งเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าจะมาที่บาสเกตบอลจ๋ามากขึ้นไม่ใช่แค่ NBA จะมีบาสไทยแล้วก็มีนอกสถานที่มากยิ่งขึ้นอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนคอนเทนต์ที่เป็นฟุตบอลผมต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามกันมาแต่ว่าตอนนี้คือเซียนคนที่มาช่วยงานผมนะครับเขาไปได้งานที่บริษัทสำนักข่าวหนึ่งชื่อดังเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวผมเองที่ไม่ได้รู้เรื่องฟุตบอลอะไรมากนะก็เลยมาตัดสินใจคิดว่าเราก็ทำสิ่งที่เราถนัดแล้วก็ทำให้มันกว้างขึ้นเหมือนเดิมดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาเน้นบาสเกตบอลให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เน้นมาขายเสื้อดีกว่า อย่างที่ผมบอกไปคือโครงการที่ว่าผมเนี่ยจะจัดแข่งบาสพวก beach basket พวกอะไรอย่างเงี้ยยังไม่หายไปนะครับท่านผู้ชมครับเพียงแต่ว่ายังอยู่ในช่วงของการหาทุนเพราะว่าเวลาผมจัดแข่งบาสเนี่ยผมเข้าเนื้อตัวเองมันจัดสนุกมันอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าแต่มันเข้าเนื้อตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหา solution ในการที่จะทำให้ตัวการแข่งขันเนี่ยมันไปรอดต่อไปเรื่อยๆได้นั่นก็คือการขายของนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยผมจึงต้องทำการชะลอแล้วก็สร้างพื้นฐานแห่งความสำเร็จแห่งความฝันตัวเองไปก่อนว่าอยากทำอันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเริ่มได้เรียนรู้มาดังนั้นเนี่ยก็ยังจะขอพูดว่าผมยังคงทำต่อไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาแต่ว่าอาจจะมีการชะลอแล้วก็มีการปรับปรุงอะไรมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของ skill ของผมที่หายไปผมต้องขอบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าผมไปแข่งบาสที่พัทยามา3วันจริงๆแข่งแค่วันเดียวแต่นอกนั้นคือไปเล่น <laughs> กลับมา skill การเล่าเรื่องหายจริงๆเนี่ยผมจะเล่าข่าว NBA ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่พอกลับมาพูดหน้าจอปุ๊บมันพูดไม่ได้ <laughs> มันแบบหายมันพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การฝึกซ้อมครับท่านผู้ชมครับเหมือนเล่นบาสเลยท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ทำทุกวันถ้าไม่ได้ทำบ่อยๆนี่หายเหมือนกันนะแต่อย่างไรก็ตามประเด็นสำคัญในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมระหว่างเลบรอนเจมส์กับไทริสแม็กซี่เพราะมันเป็นอย่างที่หลายคนทราบกันดีครับว่าในวันนี้ทีมเลเกอร์เนี่ยโดนทางด้านของซิกเซอร์ถล่มยับ 138-94 แล้วคนที่สามารถทำแต้มได้มากที่สุดก็คือทางด้านของโจเอมบีด30 แต้ม 11 rebound แต่อีกหนึ่งคนที่น้อยหน้าไม่แพ้กันเลยก็คือตัวไทริสแม็กซี่ที่ในตอนนี้มีผลงานที่กำลังคืบคลานไปเรื่อยๆแล้วก็เชื่ออย่างยิ่งว่าตัวเขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างแน่นอนกับวันนี้ที่ยิง 20 ลง9ยิง 20 ลง 9ไม่แย่เอาจริงๆยิง 20 ลง 9 ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 10 ปีก่อนนะครับท่านผู้ชมครับประมาณช่วงปี 2011 ปี 2012 เนี่ยยิง 20 ลง 9% field goal 45% เนี่ยถือเป็นอะไรที่สูงแล้วนะครับแต่ว่าณปัจจุบันครับถ้าหากว่าคุณจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เล่นที่ยิงได้อย่างแม่นยำอะไรเนี่ยคุณจะเป็นจะต้องมีเปอร์เซ็นต์ field goal มากกว่า 50%ซึ่งตรงนี้เขามีการเป็นเทปที่ผมไปดูมานะเขามีการเปรียบเทียบเป็นแบบว่าเป็นกราฟขึ้นมาเลยอะว่าความแม่นยำของนักกีฬาเนี่ยมันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐานนะครับในการยิงนะครับของนักกีฬาเนี่ยถ้าจะพูดคำว่าแม่นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมากกว่า 40%เนี่ยถือว่าแม่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องอยู่ที่มากกว่า 50%ถึงจะเรียกว่าแม่นได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ไทริสแม็กซี่ยังคงทำได้ดีนั่นก็คือเรื่องของการจ่ายบอลนั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับตัวเขาก็ถูกถามถึงนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเนี่ยไปทำอะไรมาทำไมถึงเล่นดี ส่วนหนึ่งนะครับก็เกิดจากการที่ตัวไทริสแม็กซี่เนี่ยได้มีโอกาสไปซ้อมกับเลบรอนเจมส์แล้วตัวไทริสแม็กซี่ก็ออกมาพูดถึงความประทับใจนะครับว่าตอนที่เขาไปซ้อมกับเลบรอนเจมส์เนี่ยมันมี story หนึ่งคือคล้ายๆกับ story ของโคบี้เลยครับนั่นก็คือเขานัดซ้อมกันตอน6โมงเช้าไทริสแม็กซี่ก็ตื่นขึ้นมาแปรงฟันนู่นนี่นั่นดู <laughs> เพิ่งจะตี 5:30ยังไงยังไงเนี่ยเราก็ไปถึงสนามก่อนเลบรอนเจมส์อย่างแน่นอน แล้วก็ไปถึงก่อนเวลาประมาณ 30 นาทีเพื่อที่จะไปยืดร่างกายอึบอับอึบอับแต่หันมาอีกที เลบรอนเจมส์เนี่ยทำการซ้อมไปแล้วครับเขายืดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในตัวเนี่ยมีเหงื่อแล้วโอ้โหเห็นแล้วมันก็เสียวชอบอะไรที่เป็นเมือกๆไทริสแม็กซี่ก็เลยตัดสินใจไปถามเลบรอนเจมส์ครับว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลบรอนนี่พี่เนี่ยมาซ้อมกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ยทำไมมาเร็วจังเลบรอนก็บอกว่าเขามาซ้อมตั้งแต่ตี 5แล้วครับซึ่งไทริสแม็กซี่ก็น่าจะคิดในใจแหละครับว่าแล้วมึงจะนัดกู6โมงทำส้นอะไร <laughs> story แบบนี้เหมือนใครครับ เหมือนกับโคบี้เนี่ยผมเพิ่งทำสกู๊ปของคายคูสมาเพื่อที่จะลงคลิปสำหรับสมาชิกเนี่ยมาเลยเนี่ยสไตล์ทรงเดียวกันเลยสำหรับคนที่ยังไม่เป็นสมาชิกอย่าลืมสมัครนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องราวของไคคูสมากับประสบการณ์ของเขาตอนที่อยู่กับเลเกอร์ 4 ปีว่าเขาได้อะไรมาบ้างอุ้ยมีเรื่องเกี่ยวกับโคบี้2เรื่องด้วยอุ้ยน่าสนใจจังอุ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นแพงจัง 50 บาทต่อเดือนเอาจริงท่านผู้ชมอันนี้ผมขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าการสมัครสมาชิกของผมมันแพง 50 บาทใช่ไหมปีหนึ่งสมัครให้ผมครั้งหนึ่งก็ได้มีคลิปให้ดูคุ้มอย่างน้อยปีหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมไล่ไปปุ๊บมีให้ดูมากกว่า 10 คลิปแน่นอนตกคลิปละ 5 บาท ถ้าสมมุติท่านผู้ชมคิดว่าแพงอีกไปหารกับเพื่อนคนละ 25 บาท ถ้าตกเป็นปีหารกับเพื่อนคนละ 25 บาท ตกเดือนละ 2 บาท ผมขอร้องท่านผู้ชม <laughs> อ่ะเรามาต่อที่เลบรอนเจมส์กับไทริสแม็กซี่นะครับก็กลายเป็นว่าเลบรอนเจมส์บอกว่าเนี่ยมาก่อนแล้วก็เลบรอนเจมส์บอกว่าถึงนายจะเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ว่าฉันน่ะไม่ยอมแพ้นายหรอกก็คือไม่อยากให้ไทริสแม็กซี่เนี่ยมาก่อนแล้วก็แบบซ้อมได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไทริสแม็กซี่ก็บอกโอ้เลบรอนเจมส์แม่งบ้าว่ะเพราะว่าปกติซ้อมปกติคือมันไม่มีใครมาแข่งกันในการซ้อมอยู่แล้วไม่มีใครมา beat in the gym อยู่แล้วนึกออกไหมไม่มีใครมาแข่งกันในตอนแบบยก weight เขามีแต่ช่วยเหลือกันโอ้พี่วันนี้กล้ามใหญ่จังเดี๋ยวไปอาบน้ำถ้าสบู่หล่นเดี๋ยวผมหยิบให้พี่ คนเล่นยิมเขาแบบนี้เขาต้องช่วยเหลือกันก็ต้องแบบเดี๋ยวผม save ให้นะครับ <laughs> ถ้าไม่เคยไปยิมเนี่ยจะไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ แต่พอผมไปเนี่ยเดี๋ยวผม save ให้นะครับ มาโอบผมที่ไหล่โอ้บางทีมันก็ใจหวิวเหมือนกันนะผู้ชมอันนี้คือผมไม่ได้แบบว่าอคติหรืออะไรนะ แต่เล่าถึงความรู้สึกว่าเออมันก็รู้สึกดีใช่ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยการชนะของเลบรอนเจมส์เนี่ยไม่ได้ชนะแค่วันนั้นวันเดียวนะครับ ปกติแล้วจะมี story แบบนี้ก็คือซ้อมด้วยกันแค่ครั้งเดียวใช่ไหมแต่ว่าไทริสแม็กซี่กับเลบรอนเจมส์มีโอกาสซ้อมกันเป็นอาทิตย์เลย ซึ่งใน1อาทิตย์นั้นนะครับทางด้านของเลบรอนเจมส์ก็มาช่วงเวลาตี 5ก่อนตลอดมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตลอดจนทำให้ไทริสแม็กซี่บอกว่าโอเคพี่ผมยอมแล้วผมตื่นตี 5มาซ้อมกับพี่ไม่ได้จริงๆเพราะว่าตอนกลางคืนผมต้องเล่นแล็กอ่ะนี่คือเรื่องราวครับว่าทำไมไทริสแม็กซี่ถึงเล่นดีนะแต่ว่าจริงๆยังมีอีกประเด็นอื่นด้วยนะครับเขาจะมีการพูดถึงของโจเอลเอ็มบีว่าแบบช่วยเขาในแง่ไหนอะไรอย่างเงี้ยในการพัฒนา ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ลงลึกตรงนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะพูดแล้วมันต้องไปยาวเลย แต่ว่ามันมีข่าวเยอะแยะมากมายในช่วงนี้โดยเฉพาะกับเรื่องของจอชกิดดี้ที่ยังเป็นปริศนาธรรมอยู่ ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับหลายคนออกมาบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่มีความสัมพันธ์กับเด็กสาววัยรุ่นของจอชกิดดี้เนี่ยมันไม่ผิดเพราะว่าถ้าตามกฎเมืองแล้วเนี่ยถ้าหากว่าอายุเกิน 16 แล้วเนี่ยสามารถมีอะไรกันได้โดยที่ไม่ผิดอะไรเงี้ยแต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับณตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าจอชกิดดี้นี่ไปว้าวว้าวว้าว here we go กับเด็กสาวที่อายุเท่าไหร่ ยังอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนอยู่ และเมื่อนักข่าวไปถามจอชกิดดี้เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับตัวจอชกิดดี้ก็บอกนะครับว่าผมเข้าใจดีนะ ผมเข้าใจดีว่านักข่าวอยากจะได้คำตอบแบบไหน แต่ว่าผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้จริงๆนะตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันอาจจะมีผลในแง่ของการสืบสวนอะไรเงี้ยแล้วไปถามพวกโค้ชของ OKC เลยคือทุกคนให้คำตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยครับว่าขอไม่ให้คำตอบในเรื่องนี้ก็แล้วกันนะตอนนี้นะครับโอ้เรื่องนี้ร้ายแรง ถ้าสมมติว่าจอชกิดดี้ผิดจริงเนี่ยเผลอๆอาจจะติดคุกนะครับอันนี้จากที่ผมไปดูมาผมก็ไม่รู้ว่ากฎหมายของที่อเมริกาเกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์มันขนาดไหนแต่ว่าการพรากผู้เยาว์มันก็ถือเป็นเรื่องร้ายแรงอยู่พอสมควร ซึ่งตรงนี้ต้องไปสืบกันดีๆ อันนี้ผมก็เลยอยากจะมาบอกท่านผู้ชมว่าใครที่ไม่ได้ข่าวอะไรมาเนี่ยก็มันยังไม่ชัวร์ตอนนี้คือแบบไม่มีใครรู้อะไรข้อมูลอะไรเลยจริง ๆ แล้วทุกอย่างเขาพยายามปิดหมดเพื่อให้รูปคดีมันแบบว่ามันสามารถดำเนินไปทำงานได้แบบเต็มที่ จะได้ไม่มีการเตรียมการเพื่อที่จะให้ผู้กระทำผิดเนี่ยวางแผนได้แยบยลเพื่อให้ตัวเองรอดคดีหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเชื่อมไปกับทางด้านของเกรซโพโพวิชนะครับที่ออกมาพูดขอโทษกับคาวายเอาจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันหรอกผมก็แค่เชื่อมไปก็โง่อย่างนั้นแหละ <laughs> คือตรงเนี้ยเป็นข่าวเมื่อประมาณผมน่าจะประมาณ 4-5 วันแล้วนะที่ผมเห็นเนี่ยคือก่อนที่ผมจะไปพัทยาอีกแต่ว่าล่าสุดครับทางด้านของโค้ชป๊อปก็ได้ออกให้คำสัมภาษณ์เรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับว่าตัวโค้ชป๊อปเนี่ยรู้สึกไม่โอเคกับที่แฟนๆของสเปอร์เนี่ยมาโห่ใส่คาวายทั้งๆที่คาวายเคยเป็นผู้เล่นของทีมเคยเป็นแบบเคยพาทีมคว้าแชมป์ด้วย แต่ว่ามาโห่ใส่เพราะว่าคาวายออกจากทีมซึ่งแน่นอนครับถ้าหากว่าเราดู story เนี่ยมันก็เหมือนจะมีเรื่องราวที่แบบว่าคาวายเนี่ยไม่ถูกกันกับโค้ชป๊อปอะไรเงี้ยซึ่งโค้ชป๊อปก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าตัวเขากับคาวายเนี่ยเคลียร์กันแล้วเขาดีกันแล้วเขาเข้าใจกันแล้วว่าสาเหตุที่คาวายต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้มันเป็นแบบไหน แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังรู้สึกว่าคาวายเนี่ยหักหลังสเปอร์อยู่ดี แล้วทีนี้พอแฟนๆมาโห่ใส่คาวายในเกมล่าสุดที่สเปอร์เจอกับคลิปเปอร์ใช่ไหมฮะตัวโค้ชป๊อปก็คว้าไมค์มาแล้วก็พูดประมาณว่าเอ้ยช่วยให้เกียรตินักกีฬาหน่อยอย่าโห่ใส่อะไรประมาณนี้คือแบบทำอะไรอยู่แบบพวกคุณทำอะไรอยู่ อันนี้เป็น story ที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะพอทราบกันดี ซึ่ง หลังจากจบเกมนั้นนะครับนักข่าวก็มาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นโค้ชป๊อปก็ตอบได้เลยว่า don't poke a bear คืออย่าทำให้โมโหประมาณนั้นน่ะนักข่าวก็ถามอะครับว่าแล้วมันหมายความว่ายังไงโค้ชป๊อปก็บอกก็หมายความแบบที่ผมพูดแหละ don't poke a bear อย่ามาล้ำเส้นอย่ามาทำให้มันโมโหอย่าให้เป็นนี้อ่ะจริงๆมันเป็นสไตล์การตอบแบบโค้ชป๊อปอยู่แล้วนะครับคือตอบสั้นกวนตีนอันนี้เป็นสไตล์โค้ชป๊อปอยู่แล้วแต่ว่าคือประเด็นนี้มันเป็นเหมือนกับว่าโค้ชป๊อปเนี่ยมาด่าคนดูอยู่ในสนามแล้วเป็นการพูดด่าแฟนสเปอร์ของตัวเองอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ได้เป็นการด่าแบบ นึกออกไหมมันไม่ได้เป็นการด่าแบบว่าด่าเพื่อให้เจ็บปวดแต่เป็นเหมือนการด่าแบบเตือนสติแบบพ่อสอนลูกมากกว่าเพราะว่าแบบช่วยหยุดด่าคาวายได้แล้วแบบว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะสิ่งที่พวกคุณทำมาด่าคาวายอะไรอย่างเงี้ยตัวโค้ชป๊อปณวันนั้นนะครับยังอธิบายไม่เคลียร์ทำให้ใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยตัวโค้ชป๊อปต้องออกมาพูดเรื่องนี้ใหม่อธิบายใหม่ว่าทำไมโค้ชป๊อปจำเป็นจะต้องมาปกป้องคาวายขนาดนี้ซึ่งตัวโค้ชป๊อปไม่ได้พูดถึงประเด็นว่าเฮ้ยอย่าไปว่าคาวายนะเว้ยเพราะผมกับเขาเนี่ยดีกันแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลยแต่ประเด็นสำคัญที่สุดที่โค้ชป๊อปพูดว่าทำไมเขาถึงต้องมาห้ามแฟนๆนั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้แฟนๆทีมสเปอร์เป็นแบบนี้เราไม่ใช่ทีมแบบนี้เราไม่ใช่ทีมที่จะมาแบบถมถุยใส่คนอื่นมาทำตัวแบบนี้ซึ่งการกระทำแบบนี้มันเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจคุณอยากเป็นแบบนี้เหรอคุณดูสิในสนามแบบว่ามีเด็กๆมีอะไรมาดูบาสคุณอยากสร้างพฤติกรรมแบบนี้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆที่คุณพามาหรือเราในฐานะผู้ใหญ่เราต้องทำให้ดีกว่านี้สิแล้วอีกอย่างหนึ่งบนโลกใบนี้มันมีความเกลียดชังมากพอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำแบบนี้เราต้องช่วยกันหยุดมันสิไม่ใช่ยังทำต่อไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคาวายก็ออกจากทีมเราไปนานแบบ 4-5 ปีแล้วจะเอาอะไรอีก <laughs> คืออันนี้โค้ชป๊อปไม่ได้พูดนะว่า 4-5 ปีแล้วจะเอาอะไรอีกอันนี้คือผมแบบเสริมขึ้นมาเองก็นั่นแหละอย่างที่ท่านผู้ชมรู้ผมชอบใส่ไข่เยอะ <laughs> ถ้าที่ผมสรุปอ่านนะครับเหมือนโค้ชป๊อปจะสื่อประมาณว่าไม่ว่าใครจะเป็นยังไงก็ช่างต่อให้สมมุติว่าคนนั้นมันเลวที่เราด่าเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะลดตัวไปทำพฤติกรรมไม่ดีแบบเขาอะนึกออกไหมสมมตินาย A ทำตัวไม่ดีไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าสมมติว่าเราไปด่านาย A หรือทำตัวแบบน่ารังเกียจแบบนี้ไปโหดแบบไปด่าแบบไร้เหตุผลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวเราดูแย่ลงไปเองด้วยซึ่งโค้ชป๊อปก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสียงตะโกนด่าใส่คาวายเนี่ยเขาได้ยินมานานแล้วมายินสักพักแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้ดังขนาดนี้หลังๆเนี่ยมันเริ่มดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยคำพูดคำจามันก็เริ่มแบบว่ารุนแรงขึ้นจากคำที่แบบเอ้ยคาวายไหนแม่งทิ้งเราหลังๆเริ่มแบบเป็น คำพูดมันเริ่มหยาบหยาบขึ้นเรื่อยๆซึ่งโค้ชป๊อปก็รู้สึกว่าเดี๋ยวสิแฟนสเปอร์มันไม่ใช่แบบนี้อ่ะแฟนสเปอร์ไม่ใช่เรามาดูบาสเพื่อเชียร์ทีมเราไม่ใช่หรือไม่ใช่มาเพื่อมาด่าตะโกนคำของเสียออกจากปากของตัวเองซึ่งมันทำให้โค้ชป๊อปมีความรู้สึกว่าผมเสียใจที่คาวายต้องมาเจออะไรแบบนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าอายมากในฐานะของตัวแทนของเมืองเราแล้วก็อายมากในฐานะขององค์กรสเปอร์ที่แบบว่าทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นโอ้โหนี่โค้ชป๊อปผมว่าแกพูดดีแบบรุ่นใหญ่ใจนิ่งที่แอบซิ่งโมไซค์อยู่แถวบางนา <laughs> นั่นแหละนั่นแหละก็กลายเป็นว่าแบบช่วยแบบแสดงออกอย่างมีคลาสนิดนึงนะครับอันนี้พูดถึงในแง่ของกองเชียร์เอาเป็นว่าท่านผู้ชมจริงๆแล้วในประเทศไทยก็มีดราม่าเกี่ยวกับประเด็นนี้อยู่พอสมควรแต่ว่าผมขออนุญาตไม่พูดถึงกันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่อยากเสีย <laughs> เอาชีวิตตัวเองรอดดีกว่าผมยังไม่ใช่กระบอกเสียงอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าหากว่าใครอยากดูเหตุการณ์ดราม่าภายในประเทศไทยแบบว่าบาสในไทยอะไรอย่างเงี้ยไปดูที่ช่อง Take Off ได้นะครับน่าจะเป็นของน้องอัฟนานนะครับที่เริ่มมาทำผมเข้าใจว่าน้องอัฟนานเนี่ยน่าจะมาทำคลิปเหมือนประมาณว่าแบบว่าเหมือนพวก Ball is Life ของต่างประเทศก็คือไปดูไฮไลท์พวกการแข่งขันต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วดูว่าใครเนี่ยเล่นอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นช่องที่น่าสนใจอยู่พอสมควรแล้วถ้ามีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวจะไปเขาเรียกว่าไปพัฒนาหมายถึงว่าดูแนวทางช่องช่วยให้กันแล้วกันนะครับมาต่ออีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของเดรมอนกรีนนะครับที่ล่าสุดได้ออกมาให้คำสัมภาษณ์แล้วหลังจากที่โดนทางด้านของ NBA บอกว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรเยอะแยะเดรมอนกรีนล่าสุดออกมาพูดแล้วครับว่าสาเหตุที่เขาไปล็อกคอรูดี้โกแบร์นั่นเป็นเพราะว่าตัวเขาต้องการปกป้องเพื่อนตัวเขาเนี่ยรักเพื่อนเวลาเพื่อนอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าสุ่มเสี่ยงอย่างนี้เขาก็ต้องไปช่วยอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่เขาแคร์ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นคำตอบที่ผมเชื่อว่าเป็น formal เป็นมาตรฐานอยู่แล้วอันนี้คือตอบได้ปกติแต่ว่ามีอันนึงที่ทุกคนหลายคนน่ะขุ่นเคืองกันก็คือว่าตัวเดมอนกรีนเหมือนจะพูดประมาณว่าที่เขาโดนแบนเยอะที่เขาโดนจับตามองเยอะอยู่พอสมควรนั่นเป็นเพราะว่าพฤติกรรมเก่าๆของเขาที่ทาง NBA เนี่ยยังคงรู้สึกว่าตัวเขาน่ะไม่น่าไว้วางใจก็เลยลงโทษเขาหนักหน่อยเดมอนกรีนพูดเหมือนประมาณว่าแบบ NBA หมายหัวเขาไว้อยู่อะแบบมึงมีพฤติกรรมบ่อยมึงแบบชอบไปต่อยตีบ่อยก็เลยแบบว่ายังเอาแต่เรื่องเก่าๆของเขามาพูดเอาเรื่องเก่าๆของเขามาตัดสินตัวเขาในปัจจุบันด้วยมันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยโดนหนักอยู่พอสมควรในการแบบจับจ้องอะไรเงี้ยซึ่งการออกมาให้คำคอมเมนต์แบบนี้ของเดมอนกรีนนะครับทำให้แฟนๆชาวต่างประเทศรู้สึกไม่พอใจอยู่พอสมควรว่าแบบเอ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าเดมอนกรีนยังไม่สำนึกผิดใช่ไหมเนี่ยยังคิดว่า NBA มากลั่นแกล้งตัวเขานะเหมือนเดมอนกรีนพูดประมาณว่าแบบทำไม NBA ไม่ตัดสินเฉพาะแบบเหตุการณ์นี้อย่างเดียวทำไมเอาเรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่มันจบไปแล้วเนี่ยมาตัดสินตัวเขาด้วยซึ่งพูดอย่างนี้คือไม่พร้อมจะปรับปรุงตัวเหรอหรืออะไรยังไงทำให้แบบแฟนๆไม่ค่อยพอใจแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเดมอนกรีนเนี่ยสมควรโดนแบนไปครึ่งฤดูกาลเลยไม่สมควรโดนแบนแค่5เกมเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยนี่คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยสำหรับตัวนักบาสที่เหมือนกับทางทีม Golden State Warriors ก็ไม่เห็นมีบทลงโทษอะไรใส่เดมอนกรีนเลยเหมือนมาให้ท้ายเดมอนกรีนตลอดเดมอนกรีนได้ใจไงเป็นไงล่ะต่อยเพื่อนร่วมทีมตัวเองเดี๋ยวก็ไปเหยียบหน้าอกซาโบนิสเดี๋ยวก็มาล็อกคอเดี๋ยวก็ไปเตะไข่คนคือแบบมันเยอะมันหลายเหตุการณ์แล้วเดมอนกรีนก็ทำผิดเรื่อยๆซ้ำๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้ว Warrior ทำอะไรมีการเปิดเผยออกมาว่า Warrior ได้ทำการพูดคุยกับเดมอนกรีนแล้วล่าสุดนะครับซึ่งตัวสตีฟเคอร์ก็บอกว่าเรายังจะคงให้เดมอนกรีนยังคงเป็นตัวเขาต่อไปก็คือแบบเดมอนกรีนเนี่ยทำอะไรก็ทำแต่ว่าพฤติกรรมหลังจากนี้เนี่ยอยากให้แสดงออกในทิศทางที่ดีขึ้นกว่านี้เฉยๆดังนั้นเนี่ย Warrior น่าจะไม่มีบทลงโทษอะไรกับเดมอนกรีนนะครับอะไรเงี้ยเนี่ยคนก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจอีกแล้วว่าแบบเอ้า คุยกันก็คุยกันแค่ภายในไม่ออกมาบอกด้วยซ้ำว่าจะมีวิธีการแก้ไขพฤติกรรมของเดมอนกรีนอย่างไรไม่เปิดเผยนะครับบอกแค่ว่าในทีมเราคุยกันแล้วนะทั้งสตาฟโค้ชทั้งเจ้าของทีมทั้งอะไรมาคุยกับเดมอนกรีนแล้วนะว่าหลังจากนี้จะต้องแบบว่าเบาลงกว่านี้แต่เบาลงอย่างไรแล้วถ้าสมมติเดมอนกรีนทำอีกจะเกิดอะไรขึ้นจะลงโทษเดมอนกรีนไหมหรือจะมีวิธีป้องกันไหมอะไรไม่มีการพูดถึงนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าแฟนๆต่างประเทศเขาค่อนข้างที่จะ complain อยู่พอสมควรแต่อย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมทำผิดก็ขอโทษแค่นั้นเลยครับไม่ต้องแถ อันนี้ผมพูดจากใจนะท่านผู้ชมผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เวลาตัวเองทำผิดแล้วเนี่ยแม่งชอบไม่ยอมรับชอบแถแล้วก็ไปด่าคนที่เขามาเตือนแต่ว่าอันนี้ขอแยกกันนะครับท่านผู้ชมครับบางคนเนี่ยมาคอมเมนต์ด่าผมไม่ใช่เพื่อเตือนนะแต่มาด่าแบบด่าจริงๆผมก็เลยด่าสวนนะแต่ว่าคือนึกออกไหมผมก็มีสมองอยู่คือคนมาด่าผมเนี่ยชอบมีคอมเมนต์วงเล็บประมาณว่าอันนี้ติเพื่อก่อนะครับ no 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 กูรู้มึงด่ากู แล้วคอมเมนต์ของมึงเนี่ยไม่ได้ช่วยให้การทำงานของกูมันดีขึ้นหรืออะไรขึ้นเลยไม่มีคำแนะนำเลยมีแต่คำด่าอย่างเดียวเหมือนมีคนมาด่าคุณว่า แล้วก็บอกว่านี่ด่าเพื่อเตือนสติเพื่อก่อนนะเพื่อให้ดีขึ้นแล้วมึงด่ากูว่า แล้วมันทำให้ชีวิตกูดีขึ้นยังไงวะ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำผิดแล้วเราขอโทษตอนที่จะขอโทษมันโคตรลำบากใจเลยว่ะอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ถูกสอนมาให้ขอโทษตั้งแต่เด็กแต่ว่าพอขอโทษแล้วแม่งโล่งจากประสบการณ์ของผมจากที่ผมทำผิดมาเยอะแยะมากมายในชีวิตนะครับหลังจากที่ขอโทษเสร็จปุ๊บโล่งใครจะเป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยช่างแม่งไม่ใช่ว่าให้ตัวเองคิดว่าช่างแม่งด้วยนะความรู้สึกหลังจากที่ขอโทษเสร็จปุ๊บสมมติผมไปต่อยหน้านายเอผมขอโทษเขาจบทุกคนก็มองว่าผมอ่ะไปต่อยหน้าเขาจบแต่คืออย่างน้อยคือเรื่องราวมันไม่ลามเพราะถ้าผมไปต่อยหน้าเขาแล้วผมมาแก้ตัวผมมาทำอะไรที่แบบรู้สึกว่ากูไม่ผิดนะเว้ยที่กูต้องไปต่อยเขาเพราะว่าเขาอ่ะมาแย่งกล้วยกูกินอะไรเงี้ยคือแบบมันจะยิ่งเหมือนแถแล้วก็จะทำให้ยิ่งมีประเด็นเยอะๆมันยิ่งทำให้เครียดยิ่งทำให้แบบเครียดในใจไปอีกดังนั้นเนี่ยขอโทษเฮียจบในความรู้สึกตัวเองด้วยนะเพราะว่าสมมติตอนที่ผมไปต่อยนายเอใช่ไหมแล้วผมขอโทษนายเอเสร็จไปเฮ้ยขอโทษจริงๆผมทำผิดไปผมจะไม่ทำผมนี่มีคนมาด่าผมมึงแม่งไปต่อยนายเอไอ้กระจอกเอ้ยผมก็สามารถพูดได้ว่าก็กูผิดเองแต่กูขอโทษเขาแล้วไงมึงจะเอาอะไรกับกูอีกกูไปต่อยเขาเนี่ยแค่นี้กูก็รู้สึกผิดพออยู่แล้วมึงจะมาย้ำอะไรอีกพูดแค่นี้ไอ้คนที่มาด่าผมซ้ำเติมคือแบบก็ไม่รู้แหละกูเป็นคนนอกกูอยากด่ามึงให้กูสะใจเฉย <laughs> นั่นแหละคือคนอื่นที่เขาแบบอยากด่าเราเพิ่มอ่ะเขาก็เป็นแค่พูดเฉยๆแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าสมมติเราผิดเราขอโทษอ่ะมันสบายใจมันแบบทำให้จิตใจเราดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมอันนี้คือแบบผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบโคตรเชยอ่ะโคตรคลีเช่ก็คือแบบว่าทำผิดก็ขอโทษก็แค่นั้นจบคือแบบใครก็พูดได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าทำเนี่ยแม่งยากแต่ว่าพอทำบ่อยๆขอโทษบ่อยๆอ่ะแม่งชินรู้เลยว่ามันดี <laughs> แต่ไม่ได้กำลังจะบอกว่าทำผิดไปเลยนะครับแล้วมาขอโทษบ่อยๆนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนเดมอนกรีนนะทำผิดเรื่อยๆแล้วมาขอโทษมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมคิดว่าตัวเองไม่ผิดก็อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับอันนี้อีกเรื่องนึงผมจะไม่ยุ่งท่านรู้สึกว่าตัวเองไม่ผิดนะครับอันนี้ไม่ยุ่งไม่ยุ่งอ่ะจบทุกอย่างที่อยากจะพูดแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ